สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่าน เช้านี้ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ต้อนรับสมาชิกท่านหนึ่งเดินทางมาจากกทมนะครับ เป็นรถโตโยต้า อาการเป็นอย่างไรติดตามมาจากทางไหน เราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อโก้ครับมาจากกรุงเทพนะครับผมพอดีรถมีอาการกระตุกนะฮะขับแล้วก็พอดีจอดก็กระตุกอะไรเงี้ย พอดีติดตาม ของอาจารย์จาก YouTube นะฮะก็เลยติดตามมาตลอดก็เลยตามมาให้อาจารย์ช่วยดูให้ ที่ตาคีครับผม
รถคันนี้ใช้แก๊สด้วยใช่ไหม
ใช้แก๊สด้วยครับ
อาการกระตุกหมายถึงว่ามันกระตุกช่วงแบบไหน
บางทีจอดหรือว่าติดไฟแดงอะไรเงี้ยฮะมีการสั่นสะเทือนนิดๆอะไรเงี้ย
อ๋อมันจะสั่นกระตุกตอนจอดไฟแดงที่คาเกียร์
ใช่แต่ก็เวลาคาเกียร์ถอยเข้าถอยหรือออกเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง ต้นๆเนี่ยมันจะมีการกระตุก
กระตุก
สั่นๆนิดๆก็ไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็สั่น
แรงไหม
พอต้อง
เครื่องสั่นด้วย
สั่น
เดี๋ยวเราจะใช้3ตัวรักษานะครับก็มี ตัวที่1สารเคลือบเกียร์ออโต้นะฮะที่เกียร์กระตุกหายแน่นอนตรงนี้ เสียงเครื่องยนต์ดังไม่ค่อยเพราะ เราก็จะใช้ตัว lt1 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากเติมไปแล้วให้เจ้าของรถตัดสินใจเองว่าเสียงมันเงียบลงหรือเปล่า ตัวที่3ก็คือเคลือบบ่าวาล์วเพราะรถยนต์คันนี้ใช้แก๊สนะฮะเราจะเคลือบบ่าวาล์ว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ กำลังอัดจากกระบอกสูบรั่วไหลให้น้อยที่สุดเจ้าของรถเติมเองเลยครับ เติมตรงนี้เลย เกียร์เติมเลย เติมไปเลยเกียร์ หลังจากเติมเสร็จเรียบร้อยออกไปขับทดสอบดู นะฮะการตัดสินว่าดีไม่ดีมันอยู่ที่เจ้าของรถ เพราะว่าเราช่างมีหน้าที่ทำอย่างเดียว เราไม่มีหน้าที่ตัดสิน ได้ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เคลือบบ่าวาล์วให้นะครับ พี่วานสตาร์ทเครื่องให้หน่อย สังเกตเครื่องคันนี้จะมีเสียงดังนะครับ เจ้าของรถ สังเกตเสียงเครื่องยนต์ไหมนะ ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ครับ
ครับตอนนี้นะครับเราจะให้เจ้าของ รถ ได้ นำรถลองวิ่งสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคนที่จะรู้ดีมากที่สุดคือเจ้าของรถนะครับ ซึ่งเจ้าของรถนั้นจะขับอยู่เป็นประจำว่ามันเป็นยังไง แล้วเมื่อเราได้เติม สารเคลือบบ่าวาล์ว สาร รื่นเครื่องยนต์ต่างๆที่ทางใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ผลิตและคิดค้นขึ้นมา เป็นอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวลองมาให้ทาง เจ้าของรถได้ขับไปสักนิดนึง ท่านใดที่อยากจะมีความรู้หรือจะรู้เรื่องของเครื่องยนต์ก็อย่าลืมติดตามทาง YouTube ได้นะฮะทาง พิมพ์ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับหรือชมรมรวมช่างด้วยใจก็จะได้พบกับ สิ่งดีๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์ นะ วันนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าของว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้ลองขับไปสักนิดหนึ่งก่อนครับ ครับตอนนี้เราจะมาถามเจ้าของครับ ว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่กำลังขับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อโอเคครับขับดีมากเลยครับผม
เดิมมันเป็นอะไรไงก่อนนะทีแรก
มันเวลาจอดมันจะกระตุกอะจะสั่นๆกระตุกกระตุกอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้
ก็รู้สึกว่านิ่งมากฮะ
เสียงเครื่องยนต์
ก็เงียบไปฮะ
เงียบเลยนะครับ
ครับจะเงียบถือว่าใช้ได้เลยฮะดีดีฮะดีดีดี
เราคิดว่าเราจะไป บอกต่อกับคนที่ใช้รถยนต์เนี่ยยังไงบ้างครับ
อ๋อบอกครับ ก็จะบอกกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าเออให้มาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากอะไรเงี้ยถ้าที่อื่นก็จะต้องแบบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ยแบบว่าช่างก็จะ เหมือนจะหลอกๆเอาเงี้ยฮะแต่มาที่นี่ก็โอเคฮะใส่แค่น้ำมันไม่กี่ตัว เนี่ยฮะเครื่องนิ่งมากเลยฮะเนี่ย เงียบเลยครับผม
อันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับอันนี้รถ
AE 100ครับ
ของโตโยต้า
ของโตโยต้าครับปี92ครับ เพราะจะเป็นรถเก่าแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มานี่ก็โอเค ใช้ได้แล้วครับ
ครับนี่คือคำยืนยันนะฮะยืนยันจากเจ้าของรถที่ได้เทสแล้วก็ทดลองเครื่องในตอนนี้นะครับก็ปรากฏว่า เป็นที่น่าพอใจสำหรับ
เนี่ยฮะจอดไม่มีสั่นเลยครับเนี่ย
การทำ
เงียบแล้ว
เงียบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปกติมันสั่นกว่านี้ฮะ
สั่นครับนี่สั่นแล้วครับผมนี่เงียบมากครับ
นี่เพียงแค่เติมมายังไม่ทันถึง5นาทีเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงได้เยอะ
ไม่ถึง5 นาทีครับ <laughs> ใช้ได้แล้วครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือคำยืนยันจากเจ้าของรถนะครับก็มีอะไรแล้วก็สามารถติดต่อที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งหรือดูใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งตาคีรับรองว่าท่านจะเจอคลิปต่างๆมากมายเพื่อเป็นประโยชน์กับ ช่างหลายๆที่ทั่วประเทศแล้วก็รวมถึง ผู้ที่กำลังหาอู่ที่จะได้มาตรฐานแล้ว เป็นกันเองแล้วราคาไม่แพงรู้จุด ที่ จะแก้ไขได้โดยตรงไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรให้เสียเงินทองมากมายนะครับขอบคุณครับ